สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่รายการดูดวงประจำรายเดือนของช่อง OSATI Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทายดวงคนลัคนาราศีกุมนะครับประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนลัคนาอะไรกันแน่นะครับผมแนะนำให้เอาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็สถานที่เกิดนะครับไปผูกดวงตามเว็บไซต์ผูกดวงฟรีต่างๆนะครับท่านก็จะได้ลัคนาเกิดออกมานะครับที่แนะนำไม่ใช้ลัคนาเกิดในการทายนะครับเพราะว่าจะมีความแม่นยำสูงกว่าการใช้ราศีเกิดในการทายนะครับ เราก็มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับคนลัคนาราศีกุมเนี่ยดวงชะตาโดยภาพรวมกว้างๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับดวงโดยภาพรวมนั้นนะครับถือว่าหลายๆอย่างเนี่ยยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะครับจะมีโชคแล้วก็ความสำเร็จเข้ามาค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ และเพื่อนฝูงมีแนวโน้มจะให้โชคกับท่านนะครับส่วนในช่วงของวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับอาจจะต้องมีการออกแรงวางแผนเรื่องของการสร้างความมั่นคงนะครับการสร้างรากฐานให้กับชีวิตของตนเองที่มากขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคนลัคนาราศีกุมบางท่านนะครับอาจจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามารบกวนท่านเนี่ยอยู่เป็นระยะระยะนะครับซึ่งท่านเนี่ยจะต้องใช้ความอดทนในการแก้ไขปัญหามากสักหน่อยนะครับและท่านเนี่ยอาจจะต้องมีการเดินทางไกลไปยังที่ใหม่ๆมากขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้นะครับสำหรับเรื่องของการงานนั้นนะครับถือว่าเดือนนี้เนี่ยการงานอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นมากนักนะครับงานที่ทำเนี่ยมักจะเป็นงานของคนอื่นฝากมาให้ท่านทำเนี่ยมากกว่านะครับทำให้คนลัคนาราศีกุมเนี่ยมีเวลาสำหรับการทำงานของตนเองเนี่ยน้อยลงนะครับซึ่งอาจจะทำให้งานของเจ้าตัวคนลัคนาราศีกุมนั้นนะครับออกมาได้ไม่ดีสมบูรณ์เต็มที่นะครับและในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับจะต้องระวังเรื่องปัญหาทางด้านการทำงานเข้ามากระทบกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ง่ายกว่าปกติอีกด้วยนะครับแต่ถ้าท่านเนี่ยมีสติตั้งมั่นที่ดีนะครับก็จะผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีเองนะครับ สำหรับเรื่องของการเงินนะครับถือว่ายังเป็นไปได้ด้วยดีนะครับการเดินทางไปพบปะผู้คนจะนำโชคลาภทางการเงินมาให้นะครับและเพื่อนฝูงก็มีแนวโน้มจะนำพาโอกาสทางการเงินมาให้นะครับแนะนำว่าเป็นช่วงเวลาที่ดวงทางด้านการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับขอให้ท่านเนี่ยขยันตักตวงให้เต็มที่นะครับอย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไปแบบน่าเสียดายนะครับสำหรับเรื่องภายในบ้านภายในครอบครัวนะครับถือว่าเดือนนี้ไม่ค่อยที่จะดีนักสักเท่าไหร่นะครับระวังจะมีปัญหาไม่คาดคิดไม่คาดฝันเข้ามานะครับทำให้เกิดความขัดแย้งกับคนในครอบครัวได้นะครับบางท่านอาจจะรู้สึกว่าปัญหาหลายๆอย่างภายในบ้านภายในครอบครัวนั้นนะครับคนลัคนาราศีกุมเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมหรือแก้ไขอะไรได้นะครับเลยเกิดความหงุดหงิดอึดอัดใจขึ้นมาได้ง่ายนะครับแต่เหตุการณ์โดยภาพรวมเนี่ยอาจจะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่สิบแปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับถือว่าเดือนนี้เนี่ยไม่ค่อยที่จะสดใสมากนักนะครับระวังจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนะครับ ที่อาจจะรู้สึกว่าความรักเนี่ยดูไม่ค่อยที่จะมั่นคงมากนักนะครับหรืออาจจะต้องระวังคนรักคู่ครองเนี่ยเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวที่ดีขึ้นบ้างนะครับเมื่อเข้าสู่ช่วงของวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมครับสำหรับคนโสดนะครับช่วงเดือนนี้ยังไม่ค่อยแนะนำให้คบหาอะไรกับใครมากนักสักเท่าไหร่นะครับเพราะจะเป็นการสานสัมพันธ์ที่อาจจะมีความไม่ราบรื่นนะครับหรือมีปัญหาที่ยากต่อการคาดเดาต่างๆนานาเนี่ยเข้ามารบกวนได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมที่การสานสัมพันธ์ให้มั่นคงเนี่ยจะเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับส่วนใหญ่จะมามาหายหายเสียมากกว่านะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากจะลองคบกับใครดูในช่วงเดือนนี้นะครับขอให้ท่านเนี่ยรอจังหวะในช่วงของวันที่สิบแปดถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเนี่ยจะมีโอกาสที่ดีมากกว่านะครับมีโอกาสได้คนถูกอกถูกใจที่มากกว่านะครับแต่ก็อาจจะยังมีปัญหาด้านความสัมพันธ์แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับเข้ามารบกวนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทายดวงประจำรายเดือนของคนลัคนาราศีกุมนะครับประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถ้าเกิดท่านไหนเนี่ยต้องการคำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำที่สูงขึ้นนะครับท่านจำเป็นที่จะต้องเอาดวงชะตาประจำตัวของบุคคลนั้นๆนะครับมาทายประกอบร่วมด้วยนะครับท่านถึงจะได้คำทำนายที่มีความละเอียดแม่นยำสูงที่สุดนะครับและถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการดูดวงปรัชญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือเนื้อหาที่น่าสนใจอื่นๆนะครับท่านก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Facebook ของช่อง OSATI Channel ได้นะครับวันนี้หมอพายก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ